นัยน์ตา The Eye of Love Story คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เนื้อหาบางตอนของเรื่องอาจไม่เหมาะสมในด้านพฤติกรรม เพศ ความรุนแรง มีน้ำเสียงและการใช้ภาษากำกวม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละครสถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพ หรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำชักจูงในเรื่องค่านิยมทางเพศใดๆทั้งสิ้น นัยน์ตา The Eye of Love Story บทที่ 2 ราชาวดี แสงสว่างยามเช้าตกกระทบผ้าม่านผืนขาวบางสาดกระทบบนเตียงนอนราวกับผืนน้ำสั่นไหว ภายในห้องที่มืดสลัว ระบายม่านขยับพลิ้วไหวไปมาด้วยแรงลมแอร์ตัวใหญ่ ผมกลับลืมตาตื่นขึ้นมาเหมือนจะรับรู้ถึงการมาของเช้าวันใหม่ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งเสียงนาฬิกาปลุกใดๆ ในการปลุกให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลเลยสักครั้ง เพราะปกติผมเองก็มักจะลุกขึ้นมาช่วยแม่ของผมจัดร้านตั้งแต่เช้ามืดอยู่แล้ว เด็กหนุ่มค่อยๆลืมตาบิดขี้เกียจไปมาบนเตียง มันไม่ใช่วันปกติแบบที่เขาคุ้นเคยนัก ไม่มีเสียงเอะอะของพ่อค้าแม่ค้า ไม่มีเสียงแตรรถยนต์บนถนน ไม่มีเสียงเรียกของแม่ เหงาเหมือนกันแฮะ น็อตคิ้วขมวดบ่นพึมพำพร้อมกับลุกขึ้นเพื่อไปจัดการธุระของตัวเองในห้องน้ำ วันแรกของการเปิดภาคเรียนยังไม่ได้มีการเรียนการสอน หากแต่นักศึกษาต้องเข้าปฐมนิเทศอย่างพร้อมเพรียงในเวลา 9:30 น หลังจากแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กหนุ่มชำเลืองมองนาฬิกาบนแขนของตัวเอง ที่ตอนนี้ยังไม่ถึง 7 โมงเช้าด้วยซ้ำ ระยะทางจากหอพักไปยังมหาวิทยาลัยก็ไม่ไกลมากนัก ถ้าเดินก็ใช้เวลาราว 20 นาที แต่โชคดีที่บริเวณโดยรอบของมหาลัย มีบริการให้เช่าจักรยาน โดยจักรยานทุกคันที่อยู่บริเวณนั้น จะติดตั้ง GPS และตัวสแกนบาร์โค้ดผ่านโทรศัพท์มือถือเพื่อปลดล็อกจักรยานแต่ละคัน อีกทั้งยังใช้แอปพลิเคชันค้นหาจักรยานบริเวณโดยรอบได้ด้วย คนแบบน็อตที่ไม่ได้เกิดมาร่ำรวยจึงตัดสินใจใช้จักรยานในการเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยในทุกๆวัน และวันนี้เขาเองก็ตั้งใจจะไปทานอาหารที่โรงอาหารของคณะ หลังจากปลดล็อกจักรยานขับผ่านถนนกว้าง2เลน ข้างทางตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของต้นไม้ใหญ่แซมด้วยพุ่มดอกราชาวดีสีขาว ห้อยเป็นพวงยาวงามตา สายลมอ่อนๆปะทะใบหน้าตามแรงปั่น เขาเงยหน้าสูดกลิ่นหอมของมวลแมกไม้อย่างมีความสุข ใช้เวลาเพียงไม่นานนักก็มาถึงศูนย์อาหารของคณะบริหารที่ตนกำลังจะได้เรียน ด้วยความหิว น็อตจึงไม่คิดที่จะรอช้ามุ่งตรงไปยังร้านขายข้าวแกงใต้อาคาร กับข้าวหลากหลายชนิดถูกวางเรียงในถาดมากมายจนเลือกไม่ถูก ข้าวราดแกงเขียวหวานไก่กับทอดมันครับ ส่งยิ้มหวานๆให้ป้าคนขายนิดนึง ก่อนที่จะรับจานข้าวของตัวเองกวาดสายตามองไปรอบๆเพื่อหาที่นั่ง ขณะนี้โรงอาหารเริ่มเนืองแน่นเต็มไปด้วยนักศึกษามากหน้าหลายตา เด็กหนุ่มเลือกเดินไปนั่งโต๊ะไม้ยาวที่จัดไว้ มีนักศึกษาคนอื่นๆนั่งจับกลุ่มกันอยู่ 4-5 คนนั่งอยู่ก่อนแล้ว เวลานี้คือหิวมาก ไม่คิดจะสนใจใครหน้าไหนทั้งนั้น ท้องอิ่มต้องมาก่อน เริ่มตักอาหารเข้าปากเคี้ยวตุ้ยตุ้ย สวรรค์แท้หนอ อยู่ๆเสียงทักทายจากเด็กผู้หญิงในกลุ่มนั้นก็เอ่ยดังขึ้นจนเขาต้องชะงักช้อนที่กำลังจ่อเข้าปากอยู่มารอมารอ สวัสดี เราชื่อปิ่นนะ เธอเป็นนักศึกษาใหม่คณะบริหารใช่ปะ สาวสวยหน้าหมวยผิวขาวแบบที่เรียกได้ว่าโคตรน่ารัก เอ่ยทักมองมายังผม คนที่แทบจะไม่เคยมีใครคุยด้วยเลยสักครั้ง หันไปกระพริบตาถี่ๆแบบแก้มตุ๋ย เพราะข้าวคำโตยังเต็มปาก พยักหน้ายิ้มเล็กน้อยแล้วรีบกลืนข้าวทั้งหมดลงคอ สวัสดี เราน็อต ปิ่นหัวเราะออกมาแล้วคลี่ยิ้มเอื้อมมือมาจับที่แขนของผม ดึงไปทางที่เธอเพิ่งจะลุกมา ไปนั่งกินข้าวกับพวกเรานะน็อต เหมือนถูกบังคับแฮะ แต่แม่บอกว่าให้หาเพื่อนเยอะๆ และผมก็เป็นเด็กดีไง เชื่อฟังที่แม่พูดทุกคำ แต่ไม่คิดว่าแค่วันแรกของการเปิดภาคเรียนก็จะเจอสาวสวยเข้ามาทักทายแบบนี้ มันเขิน หันไปพยักหน้าให้ปิ่น แล้วขยับตัวไปนั่งข้างๆ ต้องคีปลุกขรึมเอาไว้ ทั้งในใจอ่อนยั่วไปหมดแล้วจ้า แหม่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 เดี๋ยวนี้ชะนีมันร้ายนะเว้ย มีไปลงไปลากผู้ชายมานั่งกินข้าวด้วย นักศึกษาหนุ่มผิวเข้มพูดแซวพร้อมกระแซะไหล่ปิ่น อีห่าพง มึงเงียบปากไปเลยนะ ปิ่นทำท่ายกมือฟาดไปที่เพื่อน แต่คนที่ชื่อพงกลับเอียงตัวหลบไปทางด้านหลัง ความน่ารักเมื่อตะกี้คือภาพลวงตาสินะ โลกนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน เสียงคนอื่นในกลุ่มเริ่มหัวเราะขึ้นมาในขณะที่ปิ่นก็กลับมาให้ความสนใจกับผมอีกครั้ง เออ น็อต เราขอแนะนำเพื่อนเราก่อนนะ คนเนี้ยชื่อบุญ คนเนี้ยชื่อบู ปิ่นชี้ไปที่สองหนุ่มหล่อเชื้อสายจีนฝาแฝดด้านหน้าที่ดูไม่ค่อยจะจีนเท่าไหร่ แล้วอะไรคือหน่วยก้านที่แสนจะดูดีนั้นหึ คู่แฝดยกมือทักทายกลับมาที่ผม หวัดดี ต้องพยักหน้าตอบกลับตามมารยาทกลัวโดนต่อยตาแตกมาก สู้ใครไม่เป็นด้วย ส่วนไอ้นี่นะ ชื่อพง ปิ่นชี้พร้อมเอานิ้วจิ้มไปที่หน้าผากพงแล้วดันมืออย่างแรงด้วยความหมั่นไส้ โหอีช้าง แรงมึงอะอย่างกับรถ10 ล้อ พงสบถหลังจากที่โดนจิ้มหน้าจนเกือบหงายหลัง เสียงหัวเราะดังลั่นออกมาทั้งโต๊ะ จนคนที่นั่งอยู่รอบๆถึงกับหันมามองกันเป็นตาเดียว แต่แท้จริงแล้วที่คนอื่นมองกัน ผมว่าน่าจะเป็นเพราะออร่าของพวกมันแต่ละคนเสียมากกว่า เรียกได้ว่าสะดุดตาที่สุดเท่าที่ผมเห็นในโรงอาหารนี้แล้วละมั้ง เออ น็อต บ้านอยู่แถวไหนวะ ทำไมมาโคตรเช้าเลย บุญถามพร้อมตักข้าวใส่ปากเคี้ยว เราเพิ่งย้ายมาอยู่หอนอกมอเมื่อวานเองอะ เฮ้ย บุญกับบูร้องอุทานขึ้นมาพร้อมกัน อย่าบอกนะว่าพักอยู่หอวสันต์ที่อยู่หน้ามหาลัยอะ บุญเอ่ยปากถามผมออกมาด้วยแววตาที่ตื่นเต้น คงไม่บังเอิญถึงขนาดอยู่หอเดียวกันหรอกมั้ง บริเวณหอที่ผมพักก็มีหอพักอื่นอีกเยอะแยะ ถึงจะไม่ดูดีเท่าตึกที่ผมซุกหัวนอนอยู่ตอนนี้ก็เถอะ ใช่ เราพักอยู่ที่นั่นแหละ เอ้า หอนั้นมันบ้านกูเอง พ่อกูเป็นเจ้าของตึก หมดกัน ความสุขสงบในชีวิตของสารส มิน่าล่ะ กูว่าแล้วหน้าคุ้นๆ เห็นเมื่อวานยืนกอดแม่ร้องไห้โฮนี่หว่า <laughs> บุญมันพูดพร้อมหัวเราะชอบใจเสียงดัง ให้ผมได้อายหน้าแดงจนถึงหูแล้วมั้ง เวรเอ้ย ไม่คิดว่าจะมีคนเห็น พลาดพลาดพลาด แบบนี้มีหวังถูกล้อไปตลอดชีวิตแน่ นี่น็อต เราขอไลน์หน่อยสิ เดี๋ยวเราลากเข้ากลุ่ม ปิ่นหันมาสะกิด พร้อมส่งมือถือยื่นมาให้ ผมรับโทรศัพท์มากดใส่ ID แล้วยื่นกลับไปให้ปิ่น หลังจากนั้นปิ่นก็ก้มหน้าก้มตายุกยิกพร้อมกับพูดคำว่า เรียบร้อยแล้วจ้ะ เสียงไลน์ดังขึ้นบ่งบอกว่าได้รับการชวนเข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้ว น็อตล้วงหยิบมือถือขึ้นมาดูเพื่อกดตอบรับ เชี่ย กลุ่มโคตรแนว เพียงแค่เห็นชื่อกลุ่มเท่านั้น ก็ถึงกับทำให้ผมต้องหลุดอุทานออกมาเลย ปิ่น ลูกเจ๊หงี มีอีผีเป็นเพื่อน3ตัว เพี้ยนสัตว์ อันที่จริงการมีเพื่อนแบบนี้มันก็ดีนะครับ ไม่ต้องแอ๊บแบ๊วเป็นคนดีคนสุภาพไปให้ปวดกะโหลก และที่สำคัญ ดูท่าว่าแต่ละคนก็ไม่ได้ถือตัวจนผมเข้าไม่ถึง อาจจะมีเพียงคนเดียวในกลุ่มเท่านั้นที่ดูไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ นั่นก็คือ บู ที่มองจ้องมาที่ผมตลอด แต่นั่นอาจจะเป็นบุคลิกส่วนตัวของเขาก็ได้ เราทั้ง5คนต่างนั่งคุยกันนั่งกินไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาเข้าห้องประชุม ณ หอประชุมกลาง อาจารย์จากคณะต่างๆ เริ่มผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นมาทักทายเหล่าบรรดานักศึกษา อีกทั้งยังบรรยายเกี่ยวกับหลักสูตรวิชาสาขาที่เรียน สุดท้ายอธิการบดี ดร.อนุรักษ์ ก็ขึ้นมากล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่เพื่อเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยอย่างเป็นทางการ พร้อมกับแจ้งเตือนนักศึกษาใหม่ให้ทุกคนเข้าพิธีบายศรีสู่ขวัญ พิธีบายศรีเหรอ ผมพึมพำกับตัวเองเบาๆ บางคนอาจจะมองว่าผมบ้า ที่พูดกับตัวเองคนเดียวตลอดเวลา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงติดเป็นนิสัยอะนะ เหมือนกับว่าทั้งชีวิตของผมไม่ได้อยู่ตามลำพังละมั้ง หลังออกจากห้องประชุมด้วยความที่ยังไม่มีใครอยากกลับบ้าน ทั้งกลุ่มก็เลยชวนกันออกมานั่งเล่นที่ลานอเนกประสงค์หรือที่เรียกว่าลานกลาง ซึ่งประดับตกแต่งด้วยต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ ปลายตามองไปรอบๆสวน ผมชอบต้นดอกราชาวดีเป็นที่สุด ขนาดกลางวันอย่างนี้ ยังส่งกลิ่นหอมอ่อนๆมาเตะจมูกเลย เหมือนกับกลิ่นพวกนี้มันทำให้ผมผ่อนคลายอย่างประหลาด สักพักก็สะดุ้งตกใจ เมื่อปิ่นที่อยู่ตรงข้ามโต๊ะม้าหิน เท้าตัวเองแนบลงกับโต๊ะ แล้วเอื้อมมือมาเคาะที่แก้มของผมเหมือนกับกำลังจับสังเกตอะไรบางอย่าง น็อตสายตาสั้นเหรอ ปิ่นสังเกตเห็นน็อตใส่คอนแทคเลนส์ด้วยอ่ะ บูบุญและพงหันมามองตามปลายนิ้วที่ปิ่นชี้มา เราไม่มีปัญหาสายตาสั้นหรอกปิ่น อันที่จริงคือว่า ผมหยุดพูดไปนิดนึง พร้อมกับยกมือเกาหลังหูแกรกๆ คือเรามีสีตาที่ไม่ค่อยปกติอะ สีมันไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ เลยใส่เลนส์ปิดทับเอาไว้อะ น็อตเอ่ยออกมาเสียงแผ่ว รู้ว่าสักวันยังไงเพื่อนๆก็ต้องรู้เรื่องสีตาประหลาดของตัวเองในไม่ช้าแน่นอน ไหนๆวันนี้ก็คิดจะเป็นเพื่อนกันแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรกันให้มากความ แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรออกมา บุญกับปิ่นก็พูดขึ้นพร้อมกันอย่างตื่นเต้น อยากเห็นอะ อยากเห็น ทั้งคู่หันหลังกลับไปมองหน้ากันแล้วหัวเราะออกมาเสียงดัง โคตรใจตรงกันเลยนะ พวกเอ็งสองคนเนี่ย เลื่อนตาต่ำลงท่าทางคิดเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองเพื่อนๆที่กำลังตื่นเต้นและสนใจ แล้วจึงตัดสินใจพยักหน้าเพื่อบอกเป็นในว่า โอเค ยอมแล้ว จากนั้นจึงก้มลงล้วงมือหยิบตลับใส่เลนส์ในกระเป๋าเป้ขึ้นมา เริ่มขยับมือเข้าไปถอดเลนส์จากดวงตา ใส่ลงไปในตลับที่มีน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์อยู่ ผมกระพริบตา 2-3 ครั้งแล้วเงยหน้าให้เพื่อนเห็นสีตาที่ผมมีมาตั้งแต่กำเนิด ฟ้าและเหลือง นัยน์ตาที่กระทบส่องประกายเหมือนกับท้องฟ้าและแสงพระอาทิตย์ในยามเย็น ไอ้ไอ้ไอ้มี ปิ่นร้องออกมาสองมือประสานไว้ตรงหน้าอก ท่าทางตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้เห็น เธอพยายามยื่นหน้ามาใกล้ๆเพื่อจะได้มองชัดขึ้น สวยอะ สวยมากแก ส่วนบูและบุญน่ะหรอ พวกมันพูดแค่คำเดียว เชด แล้วอ้าปากเหวอไปเลยครับ เชี่ย เหมือนไอ้นวลแมวบ้านกูเลยว่ะ พงตาโตร้องออกมาพร้อมกับลุกเข้ามาพาดแขนโอบที่ไหล่ของผม อีกมือก็เกามาที่ใต้คางราวกับผมเป็นแมวของมันยังไงอย่างนั้น ไอ้พง มึงน่ะพอเลยนะ ปิ่นหยิกแขนพงให้ถอยออกมานั่งห่างๆ ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดมากกับอาการที่เพื่อนๆแสดงออกมาหรอกนะครับ เพียงแต่ตอนที่ผมยังเป็นเด็กน้อยเคยถูกเพื่อนในห้องหาว่าเป็นตัวประหลาดบ้าง เป็นผีบ้าง จนไม่มีใครยอมเข้าใกล้ผมเลย แต่เขาเข้าใจนะครับว่าเด็กอ่ะมันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ที่สำคัญบางครั้งผมก็มักจะหมดสติไปแบบไม่รู้ตัว พอตื่นขึ้นมากลับจำอะไรไม่ได้ เหมือนกับว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง ที่จริงอ่ะเราก็ไม่ได้อายอะไรกับสีตาเท่าไหร่หรอก แต่เราแค่ไม่ค่อยชอบที่ใครๆก็มักจะมาจ้องหน้าเราตั้งแต่เด็กอ่ะ ผมเริ่มบอกเหตุผลที่ปกปิดดวงตาให้ทุกคนได้ฟังพร้อมกับเล่าต่อ การที่สีตาเป็นแบบนี้ก็เกิดจากภาวะผิดปกติของเม็ดสีเมลานินในดวงตาไม่เท่ากัน ที่เรียกว่าเฮเทโรโคเมีย แววตาของทุกคนหันมาฟังผมอย่างตั้งอกตั้งใจ แล้วชื่อของเราก็มาจากสีตานี่ล่ะ น็อตที่มาจากดอกไม้สีฟ้าที่มีตรงกลางเป็นสีเหลือง Forget me not เสียงทุ้มต่ำเอ่ยดังขึ้นมาจากไม่ไกล พวกผมทั้งกลุ่มหันไปมองตามปลายเสียง เขาเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงสวมชุดกราวสีขาวที่กำลังนั่งหันหลังให้พวกเราจากโต๊ะข้างๆ จากนั้นพี่ผู้ชายคนนั้นก็หยิบหนังสือขึ้นมาไว้บนมือแล้วลุกเดินออกไปจากโต๊ะ พร้อมกับฮัมเสียงเบาๆในลำคอ ผมได้แต่มองตามแผ่นหลังที่เพิ่งเดินจากไปพร้อมกับความรู้สึกอาลัยอาวรณ์บางอย่างก่อตัวขึ้นมาอย่างประหลาด ดวงตาทั้งสองข้างเริ่มร้อนเผาไปหมด รู้สึกแสบร้อนจนน้ำตาคลอไหลออกมาโดยไม่คาดคิด จนเพื่อนใหม่ทั้งสี่คนหันกลับมามองด้วยความตกใจ จึงรีบถามผมว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย โอเคไหมมึง เป็นบูที่ก้มลงมาจับที่ไหล่แล้วถามออกมา ไม่เป็นไรหรอก แค่แสบตาน่ะ สงสัยโดนแสงจ้านานไปหน่อย ดวงอาทิตย์ยามบ่ายแผ่ความร้อนไปทั่วบริเวณลานกลาง ปิ่นกับพงขอตัวกลับบ้านก่อนโดยให้เหตุผลว่ารู้สึกเหนอะหนะและไม่อยากกลับตอนที่รถติดหนัก บ้านทั้งคู่อยู่ค่อนข้างไกล โดยพงมักจะเป็นคนคอยไปรับไปส่งปิ่นทุกวัน เพราะบ้านอยู่ละแวกเดียวกัน และทั้งคู่ยังเรียนจบมัธยมจากที่เดียวกัน เลยทำให้สนิทกันค่อนข้างมาก เฮ้ยน็อต จะกลับหอเลยเปล่าวะ บุญเอ่ยถามออกมาด้วยสีหน้าหงุดหงิดจากอากาศที่เริ่มร้อนจัดในยามบ่ายแบบนี้ เดี๋ยวอีกสักพักก็กลับแล้วล่ะ แล้วมึงจะกลับยังไงอะน็อต บูเองก็ถามผมด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง จักรยานแหละ สบายมาก ไม่ต้องห่วง กลับกันไปก่อนเลย งั้นพวกกูไปก่อนนะ ต้องไปเอามอไซค์ที่จอดไว้หน้าคณะอีก จากนั้นบุญก็ลากบูที่โบกมือให้ผมไปมา ผมขบขำออกมากับท่าทางของทั้งสองคนนี้ จึงรู้สึกได้ว่าพี่น้องคู่นี้นิสัยตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง บูดูเป็นคนขี้อาย พูดน้อย เอาแต่มองผมอย่างเดียว ในขณะที่บุญกลับเป็นคนห้าวๆ แข็งแรงดูพึ่งพาได้ สงสัยจะต้องเป็นน้องที่ดูแลพี่แน่นอน อันที่จริงแล้วผมตอบปัดเพื่อนๆไปอย่างนั้นแหละครับ ไม่ได้อยากรีบกลับหอพักเลยสักนิด ถึงกลับไปก็ไม่มีอะไรให้ทำอยู่ดี สู้เดินเล่นอยู่ภายในมอแบบนี้เรื่อยเปื่อยไปยังซะดีกว่า คิดได้แล้วก็เริ่มเดินลัดเลาะไปตามอาคารเรียนของคณะต่างๆ เพื่อผ่านไปยังตึกกิจกรรมนักศึกษา ตึกนี้จะมีบอร์ดกิจกรรมให้นักศึกษาคอยเช็คว่า มหาวิทยาลัยมีกิจกรรมอะไรบ้าง มีอะไรให้ทำบ้าง อีกทั้งยังมีข้อความจากชมรมมากมายที่เชิญชวนให้นักศึกษาใหม่เข้ามาสมัคร ตามวันและเวลาที่ระบุเอาไว้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเปิด Open House ในวันเดียวกันแทบจะทุกชมรมเลย สองตาไล่มองไปยังบอร์ดแล้วบอร์ดเล่า ว่ามีอะไรน่าสนใจอีกไหม จนหางตาเหลือบไปเห็นภาพหนึ่งเป็นรูปตัดใบหน้าผู้หญิงร้องไห้พร้อมกับข้อความว่า นิสิตนักศึกษาท่านใดมีความสามารถในการทำพานบายศรี ขอความกรุณาแวะมาที่อาคารวัฒนธรรม บริเวณใต้ตึกวัฒนธรรม กราบ จากพี่หลิว ผมหลุดหัวเราะออกมาพร้อมกับข้อความที่ดูน่ารักเสียเหลือเกิน ในเมื่อวันนี้ไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้ว เลยตัดสินใจว่า จะเดินไปดูที่อาคารวัฒนธรรม และตัวผมเองก็เคยช่วยแม่ทำบายศรีที่ร้านมาตั้งแต่เด็ก แต่ทางไปอาคารวัฒนธรรมนี่มันอยู่ไหนวะ เลื่อนแผนที่ในมือถือแล้วก็ยังไม่เก็ตเลยสักนิด ไอ้มหาลัยนี้มันก็ใหญ่ชะมัด จนเดินมั่วไปหมด สายตาก็มองไปตามเส้นทางในมือถือไปเรื่อยๆ ความเผลอเรอที่มัวแต่มองมือถือทำให้เดินชนใครสักคนตรงหน้าอย่างแรง จนหงายหลังแบบไม่ทันตั้งตัว ก่อนที่ร่างจะลงถึงพื้นกลับถูกดึงกระชากแขนจากคนด้านหน้าดึงเข้าหาอกแกร่ง ใบหน้าของผมแนบชิดไปกับอกด้วยความตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันทำให้ผมยืนอึ้งตัวแข็งทื่อไปเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ในท่าโอบกอดนี้นานแค่ไหนแล้ว กลิ่นร่างกายหอมสดชื่นเหมือนอากาศในยามเช้า กลิ่นสัมผัสที่คุ้นเคยราวกับเคยเจอที่ไหนมาก่อน เคลิ้มฝุดๆ เดี๋ยว พอได้สติเท่านั้นแหละ รีบกระเด้งตัวออกจากหน้าอกชายตรงหน้าทันที เชี่ย อายสัตว์ หลงเคลิ้มไปได้ไงวะ ตอนนี้ไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าคนที่รับผมไว้ด้วยซ้ำ อยากจะตายสักร้อยรอบ ขอโทษครับ พูดตะกุกตะกักไปหมดแล้วโว้ย รีบโค้งขอโทษคนตรงหน้าอย่างเร็วรี่ ถ้าเป็นไปได้อยากจะวิ่งสับขาหนีออกไปจากตรงนี้ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย <laughs> น้องไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เสียงชายหนุ่มเอ่ยออกมาพร้อมเสียงหัวเราะในลำคอ เอื้อมมือมาจับที่ไหล่ของผม และนั่นทำให้ผมต้องสะดุ้งโหยงถอยกลับหลังไปด้วยความอับอายปลายตามองชายหนุ่มเบื้องหน้า ชายผู้ซึ่งมีใบหน้าอันหล่อเหลา คิ้วเข้ม จมูกโด่ง ปากสีแดงระเรื่อ สวยได้รูป สูงราว 185 ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นใบหน้าทั้งหมด เพราะเขาสวมใส่แว่นกันแดดสีน้ำตาลเข้มปกปิดอยู่ก็ตาม ทว่าภาพตรงหน้าก็ทำให้ผมช็อกตาค้างเลยทีเดียว โคตรหล่อ ยังมีมนุษย์แบบนี้หลุดรอดมาเดินบนพื้นโลกอีกเหรอวะ ถ้าจะให้เปรียบก็คงราวกับ เทพบุตรละมั้ง เด็กนักศึกษาใหม่เหรอเราน่ะ จะรีบไปไหนครับ พี่นักศึกษาหนุ่มหล่อลากไส้ถามขณะยื่นหน้าเข้ามาใกล้ผมเข้าไปทุกขณะ ตูม ตายสงบ ศพสีชมพู อาเมน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าตัวผมตอนนี้หน้าแดงมากขนาดไหน ยิ่งพี่เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ผมบอกเลยนะ ว่าเขาอ่อนแทบจะทรุดอยู่ละ ผมกำลังจะไปตึกวัฒนธรรมครับพี่ พี่เขาเลิกคิ้วเล็กน้อยแล้วจ้องมาที่ผม พี่ว่าน้องเดินมาผิดทางแล้วล่ะครับ เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพี่พาไปแล้วกัน เอ๊ะ ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวผมไปเองก็ได้ แค่บอกทางก็พอ ชายตรงหน้ามันไม่ได้สนใจคำทัดทานอะไรของผมเลยสักนิด ทำท่าจะเดินออกนำ แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อเห็นผมยืนตัวแข็งไม่กล้าเดินตามไป เขายกยิ้มมุมปาก หัวเราะเบาๆ แล้วคว้าข้อมือผมไว้แน่น จากนั้นก็พาออกเดินไปคนละทางกับที่ผมมาเลย สรุปหลงทางจ้า หลังจากเดินมาได้สักพัก พี่นักศึกษาหนุ่มก็คลายนิ้วออกจากข้อมือผม พร้อมชี้ไปยังด้านหน้าที่เป็นซุ้มไม้สักทรงไทย2ชั้น รอบๆมีต้นโซ่ทองคำปลูกประดับห้อยเป็นพวงระย้า ชั้นบนเป็นลานกว้าง มีนักศึกษาชายหญิงจำนวนหนึ่งนุ่งโจงกระเบนสีแดง กำลังฝึกซ้อมรำกันอย่างพร้อมเพรียงโดยมีเสียงกรับคู่เป็นตัวกำหนดจังหวะ ถึงแล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่ ผมเอ่ยเสียงแผ่วตอนนี้คงแดงไปหมดแล้วทั้งตัวละมั้ง เดินตากแดดมาร้อนก็ร้อน อายก็อาย ถ้าอย่างนั้นพี่ไปก่อนนะ นักศึกษาหนุ่มเอื้อมมือมาลูบหัวผมก่อนจะชะงักมือเล็กน้อย แล้วเดินหันหลังกลับไปอีกทาง ความรู้สึกนี้เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน สัมผัสอย่างอ่อนโยนที่แสนที่จะคิดถึง ทำไมถึงนึกไม่ออกสักที ได้แต่จ้องมองตามแผ่นหลังของนักศึกษาหนุ่มที่กำลังเดินห่างออกไป พร้อมเอ่ยพึมพำออกมา ขอบคุณครับ ผมสูดหายใจเข้าเต็มปอดแล้วปล่อยลมหายใจออกมาช้าๆ เดินตรงไปยังซุ้มทรงไทยอีกครั้ง มองไปรายรอบซุ้ม ชั้นล่างจะเป็นลานใต้ถุนเนื้อที่กว้างขวาง มีตั่งไม้สักเตี้ยวางโดยรอบ 3-4 ตัว พัดลมแขวนที่ติดอยู่ตามเสาส่ายไปมา บนพื้นก็มีพวกใบตอง พานแว่นฟ้าหลากหลายขนาด ดอกไม้หลากหลายชนิดยังกองสุมกันอยู่ และมีผู้หญิง3คนกับผู้ชาย1คนนั่งอยู่ในนั้น เสียงโวยวายดังขึ้นจากรุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่ชั้นล่างของซุ้ม ตาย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  จะเสร็จทันไหมเนี่ย เมื่อรืนนี้เราก็จะมีงานแล้วนะ เอ๊ะ หรือจะจ้างคนมาทำดีวะมึง หญิงสาวเสียงสูงรูปร่างท้วม พูดดังขึ้นน้ำเสียงหงุดหงิด ปนเปไปกับน้ำตาคลอเบ้า แหมอีหลิว กูบอกให้มึงจ้างตั้งนานละ ก็เสือกไม่ทำ เป็นไงล่ะ ตอนนี้งานเข้าแล้วไหมล่ะมึง พี่ผู้หญิงอีกคนตะโกนบอกเพื่อนในมือกำลังเจียนขอบใบตองด้วยท่าทางหงุดหงิด แล้วดูสิเนี่ย ไม่มีใครทำพานเป็นซักคน ต้องมานั่งเปิด YouTube ทำกันเองแบบนี้เนี่ยนะ โอ๊ย ผมเองก็ไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปถามพวกพี่เขาทันที ให้ผมช่วยทำไหมครับ ผมทำเป็น เคยช่วยแม่ทำที่ร้านบ่อยๆ ทุกคนหันมาตามปลายเสียง จ้องมองผมด้วยสายตาราวกับเทวดามาโปรด พี่ที่ชื่อหลิว รีบถลาตัวมายังผมที่ยังยืนยิ้มเหงือกแห้งอยู่ สวรรค์ โอ้สวรรค์ ในที่สุดก็ส่งเทพบุตรสุดหล่อ มาช่วยสาวน้อยบอบบางแสนดีอย่างฉันแล้ว โอ้ย เธอเอ่ยพร้อมผายมือไปด้านบน อีกมือจับหน้าอกของตัวเอง เอาจริงๆ ตัวพี่หลิวนี่ใช้คำว่าบางไม่ได้เลยนะ แต่ขืนปากหมาออกไป มีหวังโดนยำตีนยัดปากชัวร์ คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ โคตร overacting เลยอะ พี่ชื่อหลิวนะจ๊ะ ชี้ไปที่ตัวเอง ส่วนคนนั้นชื่อพี่หวานค่ะ ชี้ไปที่พี่สาวกำลังเจียนใบตอง เธอหันมายิ้มให้ผมพร้อมกับโบกมือทักทาย ส่วนสองคนนู้นที่กำลังนั่งเช็ดใบตอง ชื่อพี่อิดกับมิ้นนะจ๊ะ พี่เขาทั้งคู่หันมายิ้มให้ พวกพี่อยู่ปี2นะ ว่าแต่เราคือ พี่หลิวชี้นิ้วมาที่ผมอีกครั้ง ผมน็อตครับ ปีหนึ่งบริหาร พูดยังไม่ทันจบ ทุกคนก็หันกลับมาพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบพร้อมเพรียงมาก น้องใหม่เหรอ ก็ได้แต่พยักหน้าตอบกลับไปแหละ แอบตกใจนิดนึงด้วยว่าทำไมจะต้องแปลกใจที่ผมเป็นเด็กใหม่ด้วย แล้วจากนั้นพี่หลิวก็อธิบายให้ฟังว่างานกิจกรรมรับน้องบายศรีและอื่นๆ ที่กำลังจะจัดขึ้นจะเป็นหน้าที่รับผิดชอบของบรรดาชมรม ส่วนรุ่นพี่ปี 2 ขึ้นไป จะรับหน้าที่ผูกข้อมือในงานบายศรีรับขวัญน้องๆ โดยไม่มีการแบ่งแยกคณะ ซึ่งใครจะได้ผูกข้อมือกับใครก็อยู่ที่ดวงล้วนๆ อย่างปีที่แล้วเธอได้รุ่นพี่จากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาหล่อล่ำมาผูกข้อมือให้ ผมเริ่มนั่งลงบนตั่งไม้สัก ด้วยท่านั่งพับเพียบที่คุ้นเคย แม่เคยสอนตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าการนั่งขัดสมาธิในการจัดดอกไม้ จะทำให้หลังขดและปวดหลังได้เพราะต้องก้มๆเงยๆเป็นเวลานาน หลังจากจัดท่าทางเสร็จจึงเริ่มหยิบใบตองตรงหน้าที่ทำความสะอาดแล้วมาเลือกดู จากนั้นก็เริ่มใช้นิ้วกรีดลงไปตามรอยของใบตอง มีทั้งขนาดกว้าง 1 นิ้ว 2 นิ้ว และ 2 นิ้วครึ่ง แล้วส่งตัวอย่างใบตองที่ฉีกเอาไว้ให้พวกพี่ช่วยตัดตาม งานถัดมาที่ต้องทำให้เสร็จก่อนคือการพับกรวยตัวแม่จำนวนมาก จัดการสอดลวดไว้ด้านในเพื่อให้ดัดได้ ใช้เวลาเพียงไม่นานผมก็เริ่มติดขอบกรวยใบตองเป็น 9 ชั้นที่เรียกว่ายกนม ผมเริ่มทำให้รุ่นพี่ดูพร้อมอธิบาย จากนั้นก็หันไปทำกรวยตัวลูกที่มีเพียง 3 ชั้นเล็กๆ ไม่นานก็เริ่มประกอบกรวยตัวแม่กับตัวลูกเข้าด้วยกัน 11 ชั้น จนได้ตัวแมงดาที่สมบูรณ์ นำไปแช่ผสมน้ำมันมะกอกสักพัก จะขึ้นเงาและทนทานยิ่งขึ้น จากนั้นก็เริ่มนำพานมาประกอบ โดยเริ่มติดแมงดาชั้นแรก 8 ชิ้น ชั้นที่ 2 6 ชิ้น และชั้นสุดท้าย 4 ชิ้น พร้อมยอดกรวยแหลมด้านบนเป็นอันเสร็จ สิ่งสำคัญคือต้องแนะนำพวกรุ่นพี่ให้เอาดอกไม้ทั้งหมดใส่เข้าถังน้ำแข็งแช่ไว้ก่อน เพราะกลัวมากว่ากลีบจะช้ำเหี่ยวก่อนถึงวันงาน ดอกมะลิ กุหลาบ และดอกรัก วางอยู่ด้านหน้าพร้อมอุปกรณ์ในการร้อยมาลัย ผมจึงเอ่ยขอรุ่นพี่เพื่อใช้ดอกไม้พร้อมอุปกรณ์มาร้อยมาลัย นำไปไหว้ศาลบริเวณหน้ามหาวิทยาลัย <laughs> ตามสบายเลยจ้าน็อต หนูอยากได้อะไร พี่ยกให้หมดเลยจ้า พี่หลิวตอบใบหน้าฉีกยิ้ม ดีดาด้วยความดีใจปนโล่งอก ผมยกเข็มค่อยๆกลัดดอกมะลิเรียงตัวเป็นชั้นสลับกับกลีบกุหลาบสีชมพูอ่อน แสงอาทิตย์ยามเย็นส้มอ่อนที่สาดส่องมากระทบกับตัวน็อตขณะนั่งอยู่บนตั่งไม้ เป็นภาพที่สวยงามสงบนิ่ง จนทำให้รุ่นพี่มองกันอย่างเคลิบเคลิ้ม หลิวถึงกับยกกล้องมือถือถ่ายไปหลายรูป โดยที่เด็กหนุ่มเองไม่รู้ตัวเลยสักนิด แสงสีแดงเข้มใกล้เวลาลับขอบฟ้าแล้ว เด็กหนุ่มรีบปั่นจักรยานกลับหอก่อนที่จะมืด เขารู้สึกปวดร้อนที่ดวงตาอีกครั้ง จนต้องหยุดจอดรถจักรยานเอาไว้ข้างทาง ทันใดนั้นก็มีภาพแล่นเข้าสู่นัยน์ตาของเขาอีกครั้ง บ้านเก่าๆชั้นเดียวทั้งห้องมีเพียงเสื่อขาดแหว่งผืนเล็กกับตะเกียงไฟสลัวๆสาดกระจายสั่นไหวไปมา
เอ้ย เสียใจไหมลูก ที่เตี่ยยากจน
ชายหนุ่มวัย30ก้มลงถามเด็กน้อยที่นอนตะแคงบนตัก ไม่ครับเตี่ย เด็กน้อยอายุประมาณ10 ขวบส่ายหัวออกมา ขอเพียงได้อยู่กับเตี่ยไม่ว่าจะจนแค่ไหน คุณก็อยู่ได้ เด็กน้อยลุกขึ้นมากอดเอวพ่อของตัว ซุกหน้าลงไปบนอกหนาที่ผ่านการทำงานมาอย่างหนัก ชายหนุ่มเพียงแค่เอื้อมมือไปลูบหัวลูกชายด้วยน้ำตา อีกมือหนึ่งเลื่อนไปหยิบจานเก่าๆที่มีเพียงไข่ต้มฟองเดียวเข้ามาใกล้ตัว
กินซะนะคุณ พรุ่งนี้เตี่ยจะหามาให้มากกว่านี้ เตี่ยสัญญา
จากนั้นชายหนุ่มก็เริ่มปอกไข่แล้วค่อยๆป้อนให้ลูกชายของตน ภาพต่างๆหายไปแล้ว แต่ตัวน็อตยังนั่งอยู่ริมพื้นทางเท้า เม็ดเหงื่อมากมายเริ่มผุดออกมาตามผิวหนังไม่หยุด หัวใจเต้นแรงรัวซ้ำๆ ราวกับจะระเบิดให้แตกออกมาเป็นเสี่ยงๆ คิดถึง มันไม่ใช่ความรู้สึกที่มีความใคร่รักปรารถนาแบบชายหญิง หากแต่เป็นความห่วงหาที่มาจากส่วนลึกของหัวใจ เด็กหนุ่มนั่งก้มหน้าซุกเข่าอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ก็ต้องสะดุ้งกับเสียงเรียกของใครบางคนที่คุ้นเคย เฮ้ยน็อต เป็นอะไรหรือเปล่า บูกล่าวขึ้นในขณะที่ผมเงยหน้าขึ้นมอง เสียงหายใจหอบถี่กับสีหน้าที่กำลังขมวดคิ้วเข้าหากัน ถามออกมาอย่างเป็นห่วง โอเคใช่ไหมน็อต อืม เราโอเค แค่ปั่นจักรยานมาเหนื่อยนิดหน่อยน่ะ เออ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ปะ กลับกันเถอะ บูพูดแล้วดึงตัวผมลุกขึ้นยืน สองมือก็เอื้อมมาปัดกางเกงที่ผมใส่อยู่ ขอบคุณนะ พร้อมส่งยิ้มเล็กน้อยให้บูที่ปกติจะไม่ค่อยพูด คอยเอาแต่ฟังน้องกับเพื่อนคนอื่นคุยกัน เราทั้งสองเดินจูงจักรยานผ่านความมืดไปจนถึงหอก่อนจะร่ำลาแยกย้ายกลับห้องของตัวเอง เรื่องราวในตอนนี้เป็นเรื่องราวของน็อตที่ได้พบกับรุ่นพี่คนหนึ่ง รอติดตามในตอนต่อไปได้ กับนัยน์ตา The Eye of Love Story หากท่านผู้ฟังท่านใดชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันในตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ